ที่
อยุธยา
อยุธยา
ชาวบ้านชาวช่องเดือดร้อน้กันมาก
โอ
เพราะว่าสายไฟสายสื่อสารอยู่ดีๆ มันเกิดไฟลัดวงจร เกือบจะลามไปทั้งชุมชนเลยครับ
เมื่อกี้ไหม้แล้วรอบนะครับ อันนี้ไหม้รอบสองเลยครับ นี่ไหม้รอบสองเลยครับ นี่ครับรถนะครับ ไม่รู้รถใครครับ
เหตุเพลิงไหม้สายสื่อสารแล้วก็สายไฟฟ้านะคะ
ครับ
บนเสาไฟฟ้าอย่างที่เห็นในภาพผู้ชมคะมันตั้งอยู่ที่หน้าวงเวียนโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยอำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ ต้องบอกว่าทำเอาวุ่นวายเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ารถราที่จอดอยู่ด้านล่างเนี่ยตรงนั้นพอมันถูกเพลิงไหม้ที่สายสื่อสารใช่ไหมเห็นไหมมันหยดหยดเป็นลูกไฟอะไอ้ลูกไฟนี้ล่ะค่ะมันหลอมละลายแล้วก็หยดลงมาโดนรถได้รับความเสียหายไปหลายคันเลยทีเดียวเพลิงที่ลุกไหม้ยังทำให้การไฟฟ้าคุณผู้ชมคะต้องเข้ามาตัดกระแสไฟฟ้านะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะระยะค่ะ แล้วก็ไฟฟ้าลัดวงจรด้วย ตอนนี้ตัดกระแสไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจะเข้ามาฉีดน้ำสกัดกั้นเพลิงเพลิงจึงสงบลง ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้แบบนี้ไม่ต้องอ่าเขาบอกว่าไม่ต้องเสียเวลาหาหรอก
ครับ
รู้อยู่แล้วดำเป็นตอตะโกแบบนี้อยู่ใกล้ๆกันคุณผู้ชมไปดูหน่อยสิ
อ๋อนกเอี้ยงทะเลาะกัดกัน นี่ละเกิดจากนกเอี้ยงไง ไม่สู้ เจอเจอจุดแล้ว
กีดกัน
ครับ
แล้วก็ทำให้เกิดสื่อ จากเฟสหนึ่งมาเฟสสองทำให้เกิดไฟช็อตครับ
อ๋อบวกกัน
บวกกันครับเฟสหนึ่งกับเฟสสองมาโดนกัน
อ๋อ กับ
ทำให้เกิดการช็อต แล้วก็ทำให้ไฟไหม้สายไฟ
กับ
ไฟลุกพรึมเลยตรงนู้น
ครับ
แล้วแล้วเสานู้นก็ลุก
ครับมีเสียงระเบิดป่ะ
มีเสียงระเบิดดังลั่นเลย
โอ้โหชาวบ้านบอกว่า
อืม
มันเสียงระเบิดดังลั่นเลยสุดท้าย เนี่ยฮะ เป็นนกเอี้ยงสองตัว ดำเป็นตอตะโกเลย
นี่แหละ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนกเอี้ยงสองตัวเนี่ยมาจิกกัน
ตัวการ
แล้วก็ตีกันพลวันกันเลยครับตัวหนึ่งเกาะอยู่บนสายไฟอีกเส้นหนึ่งอีกตัวเกาะบนสายไฟอีกเส้นหนึ่งเหมือนกันสุดท้ายครับพอมันตีกันไปตีกันมา ปีกก็เลยเหมือนแบบสะพานไฟอะครับทำให้ครบวงจรมันก็สุดสุดท้ายมันก็เป็นเหมือนไฟมาเชื่อมกันแล้วก็เกิดระเบิดขึ้นแล้วนกเอี้ยงสองตัวนี้ก็ถูกไฟช็อกไหม้เกรียมแล้วก็ซากเนี่ยก็ตกลงมาแบบนี้ฮะหลายคนก็บอกโหนกเอี้ยงมันตีกัน
ค่ะ เออ
ทำให้เกิดไฟช็อตได้แบบนี้เลยเหรอ
เออเขาบอกว่าเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมมีภาพเนี่ย
ครับ
เป็นหลักฐานสำคัญเลยตอนมันตีกันมันก็ตีกันแบบนี้ละค่ะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นแต่ว่าเอาภาพมาให้ชมกันแล้วนะคะพอจะเห็นได้ไหมนี่มันเปิดศึกตีกันเลยนะคะแล้วก็ไล่จิกกันด้วยตีกันนัวเนียแบบไม่มีใครยอมใครค่ะแล้วมันก็ไม่หนีด้วยนะหรือว่าแยกย้ายกันไปแบบง่ายๆแม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะหนีแต่อีกตัวนึงก็ต้องไล่ตามไปจิกแบบไม่เลิกเลยทีเดียวค่ะชุลมุนกันอย่างนี้เนี่ย มันก็รวมไปถึงกลุ่มใหญ่ๆด้วยตอนที่มันตีมันจิกกันเนี่ยเสียงเจี๊ยวจ้าวเลยนะคนแถวนั้นว่ามันจิ๊ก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 แบบนี้นะคะ
ครับ เออ ไม่น่าเชื่อนะ นกเอี้ยงตีกันมันกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็มีผลกระทบกับคนในชุมชนน่ะ
เออเอาผิดกับใครอ่ะตอนนี้
นั่นน่ะสิเอาผิดกับนกเอี้ยงได้ไหม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ